ฝีมือพรานโอครับนี่
แม่ไข่
พรานโอมาของแม่ไข่ นี่ครับพรานโอ
เอาโอนับ
นับโอ เทคโอ
หนึ่ง ตัว สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
ครับผมพี่น้อง สวัสดีครับ FC คอยไหมลพบุรีครับผม แล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ มื้อนี้อ้ายไหมพามาดักหนูคือเก่าครับผม มื้อนี้ก็มาทางพี้ครับ เขตหนองโดน หนองโดนสระบุรีนะครับผม จำไม่ได้ครับ <laughs> จำไม่ได้นะครับผม มื้อนี้ใส่เป้าหมาย มื้อนี้มาหลายคนครับ มื้อนี้มาห้าคนครับผม ก็มีอ้ายไหมลพบุรีนี่ ก็มีพรานช้างครับผม พรานช้างก็มาแล้ว แต่ยังบ่เต็มร้อยปานใด ก็ประมาณ 70 กว่านะครับผม เปอร์เซ็นต์ ร่างกายพร้อม แล้วก็มีพรานน้อยครับผม พรานวัดครับผม ขาดบ่ได้เลยครับผม พ่อครัวหัวป่าเฮา แล้วก็มีพรานโอนะครับผม FC มาจากสะแกราชครับผม โคกสำโรงนะครับเนาะ มาใส่นำมื้อนี้ครับผม ขาดอาจารย์สารเฮาครับผม พรานสารบ่ได้มา เพราะว่าติดภารกิจ คือหยังอะ ติดไอ้ <laughs> หนี้ปลาไหลครับผม ลูกค้าสั่งปลาไหลไว้ ต้องไปหาปลาไหลมาให้เพิ่นนะครับเนาะ เอาใส่เบิ่งหมายนะครับเด้อ มื้อนี้หมายเป็นหมายแบบว่าป่าข้าวเขียววันนี้ครับผมพี่น้อง นี่ครับ ป่าข้าวเขียว แต่ที่สำคัญครับผม มันไม่ใช่เขียวครับผม นี่พี่น้องเบิ่งนี่ พี่น้องครับเบิ่ง นี่ครับ เห็นไหมครับนี่ นี่ร่องรอยการฮอยเขี่ยกินครับผมนี่ รอยคุ้ยรอยเขี่ยครับ รอยคือรอยเล็บครับผมพี่น้องเห็นบ่ บ่ธรรมดาครับผมพี่น้อง เพราะว่าฮอยนี่บ่ธรรมดาครับผมนี่ เห็นไหมครับผม มันแรงมากผม เหมือนกับว่ามันจะข้ามมาจากฝั่งโน้นครับ ฝั่งโน้นเป็นป่าทูบรกนะครับผม แล้วก็เป็นนาข้าวเล็กๆ แต่ว่าข้าวตอนนี้ก็เริ่มโตนะครับ เริ่มโตเนี่ยเขียว ประมาณแค่เดือนกว่าๆนะครับ เนี่ย มันมีร่องรอยแบบนี้ครับผมพี่น้อง นี่ครับ อย่างนี้ผมก็ไม่อยากจะฟันธงนะครับ แต่ก็มาถึง 90% แล้วครับ มาทางเราครับเนี่ย นี่ครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ นี่ครับ นี่ มาทางเราแล้วครับ 90% นู่นครับ มันวิ่งอยู่นู่นครับผม ผมใส่สกัดไว้ตรงนู้นแล้วอันหนึ่งนะ มันมีทางลงอยู่ เดี๋ยวจะใส่สกัดตรงนี้อีกอันหนึ่งนะครับเนาะ เผื่อว่ามันจะเป็นคนละตัวกันนะ เราก็ไม่แน่ใจเพราะป่ามันกว้างครับผมเนาะ เห็นไหมครับ อาจจะมีหนูหลายตัวนะครับ วิ่งมานะครับผม นี่ครับ สภาพแวดล้อมแบบนี้ครับ เหมาะเลยครับผม มีป่าข้าว มีสวน แล้วก็มีร่องน้ำแบบนี้เก่าๆครับผม นะครับ เป็นแหล่งอาศัยของหนูครับผม เวลานั้นข้าวเขียวข้าวออกรวงมันก็จะมาแทะกินนะครับผม นี่ครับ รอยใหญ่ๆนะครับผม นี่ครับ เหมือนมันลงมาจากตรงนี้ครับ เห็นไหม นั่นเนี่ย มันลงมาจากนี่ครับ นี่ เห็นไหม พี่น้องดู อันนี้รอยหนูครับ แน่นอนครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ รอยหนูแน่นอนครับผม รอยมันคุ้ยกินครับผม นี่ครับ มันมาเที่ยวเล่นตรงนี้เลยครับ เห็นไหม เห็นไหมครับ นู่นครับ แจ๋วพี่น้อง เอ้า อ้ายไหมขออนุญาตใส่ไปเลยครับเด้อ ตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับผม พลังสีฟ้าของเราหัวเชื้อ ตัวนี้ครับผม อ้ายไหมจะใช้อยู่แค่ตัวนี้ครับผม ของอ้ายไหมเองนะครับผม สั่งได้ที่เพจอ้ายไหมลพบุรีนะครับผม เข้ามาทักที่เพจได้เลยครับผม จะมีแอดมินคอยตอบนะครับผม เกิดถ้าใครนะครับผม 3 วันแล้วของไม่ถึงครับ ทักมาใหม่นะครับผม เผื่อบางทีแอดมินอาจจะทำหล่นนะครับผม <laughs> ทำชื่อตกหล่นนะครับ นี่ครับ อ้ายไหมจะใช้อยู่แค่สองตัวนี้ครับผม อ้ายไหมรับประกันเลยครับผม ถ้ามีตัวโดนแน่นอนครับ รอยแบบนี้ครับผม นะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะ <laughs> แต่อ้ายไหมว่ามันไม่น่าจะพลาดครับผมเนาะ นะ นี่ครับ รอยอย่างเงี้ยไม่น่าจะพลาดครับ เดี๋ยวอ้ายไหมจะวางไว้ตรงนี้เลยครับ นี่วางตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็จะเหยียบให้มัน เดี๋ยว เราไม่ได้เหยียบต้นข้าวนะครับผม เพื่อนๆ ต้อง <laughs> ไปลองทานข้าวเล็กเงี้ย เราเขี่ยขึ้นได้ครับผม เห็นไหมครับ เราจะวางไว้ตรงนี้นี่ครับ นี่ใกล้ๆทางมันนี่ครับนี่ ดูสิจะเป็นไง พลังสีฟ้าวันนี้ น้ำแดงวันนี้จะทำงานหรือเปล่าครับผม เอา เจ้าวันนี้รอชมกันตอนยามเลยนะครับผม เจอกันครับ ขอบคุณครับ ครับผมพี่น้อง นี่ก็เป็นอีกร่องรอยหลังหนึ่งนะครับ ที่มันงามๆนะ ผมอยากจะให้พี่น้องหรือว่าให้นายพรานรุ่นใหม่ๆน้องๆได้เห็นนะครับ ตอนนี้ครับ นี่ครับ ฮอยสีนะครับเด้อ เห็นไหมครับ นี่เป็นฮอยหนูใหญ่ครับเนี่ย เป็นฮอยเท้าหน้ามันนะ เท้าหน้าเท้าหลังมันนะครับ เห็นไหมครับ ฮอยมันแล่นไปปนกันไปใช่ไหม นี่ครับ ฮอยมันแล่นไปครับ เห็นปะ มีทั้งหนูน้อยหนูใหญ่ปนกันนะครับ แต่ว่าสิเป็นจั่งใดอีกเรื่องหนึ่งนะ แต่ฮอยนี่เฮาใส่ไว้ก่อนครับผมพี่น้อง เห็นปะ เราใส่กันไว้ก่อนนะครับผมเพื่อนๆ นี่ มีทั้งรอยพังพอนด้วยนะผมว่านี่ นี่ครับ แจ๋ว จะเจอกัน อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับผม <laughs> อันนั้นไม่เกี่ยวนะครับผม นี่ นี่ครับ แจ๋วพี่น้อง เดี๋ยวรอกัน เราลุ้นตอนยามครับผมนะ ใกล้หมดแล้วครับ ตะวันใกล้ตกดินแล้วครับผม ใส่มาเยอะวันนี้ประมาณ 30 กว่าหลังครับ ของอ้ายไหมลพบุรีครับผม เดี๋ยวเราลุ้นตอนยามครับผม เจอกันตอน 2-3 ทุ่มครับผม ครับผมพี่น้อง บัดนี้ร่วมกันเลยเด้อครับพี่น้อง บัดนี้ หลังจากที่ย้ายเป็นดักมา นี่ครับผม อันนี้พรานน้อยครับผมพี่น้องนี่
ครับ สวัสดีครับ
พรานน้อย พรานโอครับนี่
สวัสดีครับ
โอ้โห พรานโคกสำโรงครับผม <laughs> สแกลาบนะครับ บุญครับ อันนั้นพรานสร้างเอาครับผม วันนี้ร่างกายเท่าไหร่ครับวันนี้
กายมา
กี่เปอร์เซ็นต์
40 แล้ว
40 แล้วครับผม อันนี้พ่อครัวของเขาครับ พ่อครัวครับนี่
เจ้า
พรานวัดครับ ตั้งแต่เมื่อคืนก็อ้ายไหมสองคนนี่มาต่อครับผม นี่กำลังที่เขาเทยังกินนี่ครับท่าน
นึ่งข้าวก่อนอันดับแรก
โอ้ ก่อนนี้อุ่นข้าวมันหนึ่งอุ่นแล้วเนี่ย
เออ นั่นละ
พออุ่นเมื่อคืนนึ่งไว้บ่ได้กินจักหน่อย <laughs> นี่ครับผมบรรยากาศนะครับเด้อ การหาอยู่หากินอีสานบ้านเฮาครับ มื้อนี้มาดักหนู นี่ครับ ห้าคน วันนี้มาห้าคน นี่
อาจารย์ทำสมาธิอยู่
อาจารย์สารเป็นล่าปลาไหลอยู่ครับผม ขอเวลา 2 มื้อว่าซั่น
ถ่ายภาพนิ่งให้หน่อยลูกพี่
ขาดออเดอร์ครับผม ครับผม เอาแบบ เอาตอนไหนครับ
ตอนนี้แหละ
ตอนนี้เลยเหรอเนี่ย
มันติดหลายๆคนนี่
อ๋อ ถ่ายแล้วครับผม เอาไป บรรยากาศเนาะ เนี่ย พระหนูเขาก็กำลังเฮ็ดนี่ครับ ลวกข้าวเหนียวว่าซั่น <laughs> ลวกข้าวเหนียวเขาก็ติดมือมา <laughs> ฮะ
บอกให้เสยผมก่อน
ข้าวเย็น ข้าวเย็น
ต้องทาน้ำมันของแม่ก่อน
แม่ได้ไหม
เออ
ท่านบอก
ไข่
โอ้ นั่นแหละเนาะ
ไข่ลุยน้ำ
เอาบรรยากาศม่วนๆนะครับเนาะ เดี๋ยวพักก่อนครับผม เดี๋ยวให้น้องอยู่ได้กินกันแล้วก็ เดี๋ยวเราจะไปยามจักทุ่มมื้อนี้ครับท่าน
เหมือนเดิม 3 ทุ่มครึ่ง 4 ทุ่มนั่นแหละ
3 ทุ่มครึ่ง โอ้ ยามเดิกหลายบ่ได้เฮ็ดหนู
โอ้ย มันถือขนาด
<laughs> เอาพี่น้อง เดี๋ยวเรากินข้าวกันก่อนครับผม ไป นี่ครับ ถ่ายเบิ่งบรรยากาศรวมๆเนาะ ว่าอยากมาก็มาเด้อครับเด้อนี่ นี่ครับ พรานช้างพาลุย
ข้าวแข็งบ่ต้อง
บรรยากาศบ้าน
ๆ เลย เดี๋ยวมันก็นิ่มเหมือนกัน
ครับพี่น้อง ยามกลับกันครับผม นี่เด้ลูกพี่ ผมรีวิวบางแรงตัวนี้
ที่ได้แหลก
นี่เด้ มันแหลกนั่นเด้ นี่เด้ โอ้ เรียบร้อยครับผมพี่น้อง
นวลปลัง
มองดูห้อยมันย่อมมุนหมด แสดงว่ามีหมู่มาสนับสนุนมันอีกเด้
สนับสนุนไหน ปานนี้ไหม
เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวมีห้อยมามุนอยู่ฮะ เดี๋ยวมองดู ใส่ไปนี่ วางตรงนี้ เอา เรียบร้อยครับ ตัวแรกเข้ามาแล้วครับผมพี่น้อง ขึ้นนี่ ในพรานช้างใส่กลับไปครับ ผมไม่ปวดเขียวอ่ะ เดี๋ยวให้พรานช้างใส่ไว้ครับ คนเท่าพวกนี้ครับผม มันไม่ปวดเขียวครับ ซื่อๆครับผม เอาไปครับพี่น้อง หลังนี้บ่ กลับไปครับผม ตุนต่อครับผม ไป หม่องนี้จะใส่แค่นี้เห็นบ่
แค่นี้
หม่องคือ
ก็คือแหลกๆวะ
เรื่องที่สั่น ว้าด เข้าเครื่องลำเลยพี่ลูกพี่
มาครับ มาครับ มาครับ
<laughs> เข้าเครื่องลำพี่น้อง อ๋อ ยังบ่ทันนะ ยังบ่ตุยครับผม นี่ท่าน
เสียเสีย ย่าน ที่ทำทีหลัง
กรอบตรงนะครับ ปลาของพรานช้างนะครับเนี่ย เหมือนผมเนาะ ผลงานครับคืนนี้ พรานโอได้สาม พรานวาได้หนึ่ง
เออ
ไอ้ไม้กับพรานช้างได้สี่
เออ
พรานน้อยได้สามครับ โอ้โห ทั้งหมดเป็นเท่าไหร่ สาม สี่ เจ็ด 10 11 โตครับผม รอบแรกเฮาคืนนี้ครับผม
สาม สี่ เจ็ด ว่าซั่น
โอ้ย 11 โตแล้ว 347
ตัดสองโตนำเด้อ
เอ้ย ใบหวยนี่ ใบหวยนี่ เอา ทำนี่นะครับผม คืนนี้เนาะ รู้สึกสิหมายซ้ำเก่าครับ จนแหลกเละไปแล้วเนาะ
มันสิบ่เปื่อยบ่ละ
พอได้กินอยู่ครับผม
เดี๋ยวมาวาง
มื้อเช้าพ้อกันใหม่นะครับเด้อ สำหรับคืนนี้ก็นอนหลับฝันดีครับผม
สิฝันบ่ มันบ่ได้หนูแหม
ฝันก็ฝันโลด เอาคืนพ้อกันครับผม
โอ้
ครับผมพี่น้อง อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับผม พ่อแม่พี่น้อง FC ของอ้ายไหมลพบุรีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม เฮ้ย ทางนี้ โอ้นะครับ ท้องฟ้าแจ่มใสสวยงามครับผม พระอาทิตย์กำลังขึ้นครับผม เราจะมาเลาะหนูกันครับผม วันนี้พรานช้างไปก่อนแล้วครับผม แล้วเดี๋ยวแยกกันนะครับ พรานวัดกับพรานโอ๊ะไปด้วยกันนะครับผม แล้วก็พรานน้อยกลับบ้านไปแล้วนะครับเนาะ ผมมีงานเช้านะครับเนาะ วันนี้เราจะไปดูกันครับว่าจะเป็นไง โอ้ ท้องฟ้าแจ่มใส เอาไปเลยครับผม ของการเสียเวลา ได้ข่าวว่ากลับหาย ไม่รู้ของอ้ายไหมจะเหลือเท่าไหร่นะครับ อื้อหือ เหลือจริงๆ เลย ขุดใหม่ครับ แต่ไม่เข้า ขุดใหม่เลย มันขุดใหม่เลย นั่นแหละบ่วงมาเสียบเนาะ เนาะ ลอยมันไปนู่นนะ มันไปไหนของมันเนี่ยครับ ผมไม่ฉีดยารักษา เรียบร้อย เอาละครับผม หลังมุมมากนะครับผม อุ้ย พี่น้องเอ้ย ใส่สวยๆ เข้าเต็มๆ นะครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อย เสร็จอ้ายไหมลพบุรีจนได้ เลาะมาตั้งนานไม่โดนครับผม ตรงนู้นรูขุดใหม่เฉยครับผม เออ เข้าเต็มๆ ครับผมนี่ สุดยอดครับผม เอาเก็บหนูครับผม มาแล้ว เดี๋ยวออกมาจากป่านี่ ลอยออกมานี่ผม โอ้โห มันขุดใหม่ด้วยนะ โอ้ เมื่อวานผมดูไม่เห็นนะ เห็นไหมครับ ขุดรูใหม่เฉยเลย โอ้ แจ๋ว นี่เป็นตัวนี้เลยครับผม ไปครับ ครับ ผมใส่อีกเนาะ กลับห้อง พูดนิดดิ <coughs> ไปครับผม <laughs> เราจะบ่ได้เห็นหนูใหญ่เด้อมื้อนี้นะ กลับก็หายครับพี่น้อง พรานน้อยหายไปสามสี่หลังนะครับ โอ้ หากิน หากินคนละอย่าง ต้องเบียดเบียนกันนะครับเนาะ ไป ทางนี้บ่เอาครับผม โอ้ หนูแปลกนะครับพี่น้อง เป็นตาถืกก็บ่ถืกครับ น่าโดนแต่ไม่โดน เออ เดี๋ยวไปดูครับตรงนู้นเป็นไง มุมนี้น่าโดนจัง นี่ครับผมพี่น้อง บ่มี โอ้ เงินบ่เพียงว่า ห้อยคักๆ อะ มันไปไหนพี่น้องวะ ตายเขาแล้วบ่ เอ้า ตัดไปครับผม สุดยอดเลย เอา กำลังถ่ายอยู่ <laughs> พรานหน่อยโทรมาพี่น้อง นี่ครับผมพี่น้อง อุ้ย เอา เรียบร้อยครับผมพี่น้อง สงบสักที นี่ครับ โอ้โห ดอกใหญ่ครับ นี่ เห็นไหมพี่น้อง เข้าเต็มเต็มครับ ตรงๆ หน้าเลยครับ กับเหล็กโมดิฟายของไหมลพบุรี เข้าด้วยองศาครับ เป๊ะ กันทับกันดีๆ ครับ เห็นไหมพี่น้องเนี่ย เขาสิเข้าเต็มที่เลยครับ เห็นปะ กกหู ล็อกคอ อ้าปากจะวอ เอา เก็บหนูครับผมพี่น้อง เรียบร้อยครับ แจ๋ว โอ้ สุดยอดเลย ได้ตัวใหญ่แล้วครับ ทางนี้ก็มาแล่น รอยหนูมันวิ่งอยู่ครับ แต่ว่าไม่เข้ามา เป็นไงวะ อะไรวะ โอ้ย มันเป็นหนูเล็กครับผมเนี่ย พี่น้อง ไม่เป็นอย่างเงี้ย โอ้โห หน้าบู้ไปเลยครับ น้องดู หน้าบู้ <laughs> โอ้ ถอยเกือบสุดแล้วนะ เอ๊ะ หนูไม่น่าจะระแวงขนาดนี้นะ เป็นว่าไงวะ เอาซะหน้าบู้นะ เออ เนี่ย แม่นว่ามันถอยเร็วขนาดนั้นเลยนะ โอ้โห สุดยอดว่ะ แจ๋ว เก็บไป ใส่หลังสุดท้ายของผมอยู่นี่ครับผม สุดท้ายเฟซกลับผมครับ โอ้โห หงายเก๋งครับพี่น้อง เรียบร้อยครับผม นี่หลังสุดท้ายเรา โอ้ ใช้ได้อยู่นี่ นี่ไง พอเอ้ย เป็นไงล่ะ นี่ครับผม วางไว้นี่ เอ๊ะ รอยตีนใหญ่ๆ เป็นหนูรุ่นไปได้ไงครับ เอา หนูรุ่นก็ยังเนาะ ยังดีที่ได้เนาะ นี่ เดี๋ยวครับผม สองหลังซ้อน อือหือ เก็บไปครับ เก็บ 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 โอ้โห สุดยอด ทุ่งนาเขียวๆ นะครับนี่ หนูธรรมชาตินะครับผม อยู่กับทุ่งนานะครับผม เก็บหนูครับ มาสู่ผลงานครับผมเช้านี้ ฝีมือพรานโอครับนี่
โอ้ แม่ไข่
พรานโอมาของแม่ไข่ <laughs> นี่ครับพรานโอ
เอาโอ้นับ
นับโอ้ เช็คโอ้
หนึ่ง ตัว สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 2 13 14 15 16
16
17
16 20 ตัว
20 ตัวพอดี
20 ตัวครับผม หนู เมื่อคืนก็เฮ็ดไปแล้วเนาะ สำหรับนี่ ทีมนี้ร่วมกันครับผม สามสี่คน แต่หนู 20 ตัวครับพี่น้องผม โอ้ย หากินลำบากครับ ธรรมดามีขี้ขโมยพร้อม
เออ
เสียแล้วกัน
หายไปสอง
หายสอง
หาย ไอ้โดนขโมยสอง
ขโมยสอง
ทำหายเองหนึ่ง
โอ้
สาม
โอ้ย
ของน้อยหายสาม
โอเคครับผม บอกว่าที่หลังเอาขนหน้าแข้งไอ้ไหมนี่ไปเหน็บไว้
ว่าซะ
รับรองหายเบิด เอาครับพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ลาเลยครับผม
ครับผม
ไหมลพบุรี พรานวัด พรานโอ พรานสาว ไปครับผม สวัสดีครับ โอ้ย พรานสุ